เปิดตัวแล้วที่จีน Vivo Y สามสิบ จี ใช้ชิป Helio P หกสิบห้า ให้ RAM แปด กิก กล้องหลังคู่ พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ในราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เปิดตัวแล้วที่จีน Vivo Y สามสิบ จี ใช้ชิป Helio P หกสิบห้า ให้ RAM แปด กิก กล้องหลังคู่ พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ในราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Vivo Y สามสิบ จี ครับ โดย Vivo Y สามสิบ จี เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กดีไซน์สวย มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio พี หกสิบห้า ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ แปด กิก พร้อมรอมแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เพิ่มความจำภายนอกแบบ microSD บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานพร้อมกัน สอง ซิมการ์ด มี Wi-Fi และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ Obsidian Black สีขาว Down White และสีฟ้า Aqua Blue ครับ ให้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Vivo Y สามสิบ จี วางจำหน่ายแล้วที่ประเทศจีน ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าจะวางจำหน่ายประเทศอื่นๆด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ